สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับผมนะฮะวันนี้เป็นวันสุดท้ายของโจ้นะครับผมเป็นวันอาทิตย์นะครับ หลายคนนะครับที่นะครับอยู่บ้านพักผ่อนนะครับ แต่วันนี้เราทำงานเหมือนเดิมนะครับ เรามีแคมเปญสุดพิเศษนะครับสำหรับตัว S07 นะครับหรือเป็น L07 นะครับบอกเลยว่าแคมเปญตอนนี้ถือว่าว้าวมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ตัว S07 นะครับเราให้ประกันฟรีถึง 3 ปีเลยนะครับ หรือช่วยผ่อนนะครับ เดือนละหมื่นนะครับ50,000เลยนะครับนะฮะบอกเลยว่าแคมเปญตอนนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าหมดเขตวันที่ 7 เดือนเมษายนนะครับผมนะฮะและที่สำคัญตัวแคมเปญของตัว LO7 นะครับ ดอกเบี้ย 0%เลยนะครับนะฮะหรือนะครับประกันภัยชั้น 1 4 ปีเลยนะครับ บอกเลยว่าว้าวมาก ๆ เลยสำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจอยากได้รถไฟฟ้า 100%ไว้ใช้งานนะครับ บอกเลยว่าซื้อตอนนี้คุ้มมาก ๆ เลย สนใจอย่าลืมทักหาโจได้เลยนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ